ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลในช่วงปักหลังเดือนเดือนตุลาคมนี้ ในเรื่องของการงานจะต้องระมัดระวังบ้างสักเล็กน้อย เนื่องจากว่าคุณได้ไพ่พระอสุริราหู ไพ่พระอินทร์และไพ่พระศิวะ ช่วงนี้การงานของคุณนั้นอาจจะค่อนข้างที่จะ ต้องระแวดระวังสักเล็กน้อย อาจจะมีปัญหากับลูกน้องหรือบริวารในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการปิดบังซ่อนเร้นหรือไม่บอกความจริงเกี่ยวเรื่องของงาน ซึ่งอาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของงานได้เช่นเดียวกัน อยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้ที่เขาคอยเพ่งเล็งคุณอยู่ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ค่อยพออกพอใจ หรือการงานของคุณนั้นยังไม่เป็นที่ถูกใจเขามากนัก อาจจะทำให้เขาค่อนข้างที่จะมีปัญหากับคุณในช่วงนี้ได้พอสมควร แต่ชาวลัคนาราศีตุลอย่างน้อยที่สุดคุณได้ไพ่พระอินทร์ซึ่งจะบอกให้เห็นว่าหากมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณก็สามารถที่จะรับมืออยู่ หากคุณมีความรอบคอบไม่ประมาทแล้ว เชื่อได้ว่าการงานของคุณนั้นยังไงก็ผ่านฉลุย และคุณก็จะประสบความสำเร็จแล้วยืนหนึ่งได้เหมือนเดิมอย่างแน่นอน สำหรับในเรื่องการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีตุลตอนนี้เนี่ยอาจจะมีการวางแผนหรือว่าเป้าหมายในการหาเงินต่างๆ นานามากมาย ซึ่งจะบอกว่าการเงินในช่วงนี้ของคุณนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดี ชาวลัคนาราศีตุลคุณได้ไพ่พระรามแผงสอนได้ไพ่เทพศุกร์และได้ไพ่พระพรหมฤาษีหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าช่วงนี้คุณจะต้องใช้ความรู้ความสามารถใช้ทักษะของคุณในการทำงานค่อนข้างมาก จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภและเงินทอง ชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีปัญหาในเรื่องของรายจ่ายบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นเรื่องของความสวยความงาม แม้กระทั่งการเที่ยวเตร่อยู่บ้าง แต่ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงาม เกี่ยวกับงานบริการงานร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งสถานบันเทิง คุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภทางการเงินในด้านนี้มากเป็นพิเศษ สำหรับในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีตุลในปักหลังนี้ คุณได้ไพ่พานบุญจับนางโนลาได้ไพ่พระแม่คงคาและได้ไพ่เทพพระอังคาร แสดงให้เห็นว่าชาวลัคนาราศีตุลคนที่ยังเป็นโสดอยู่นั้น อาจจะยังลืมความรักครั้งเก่าๆไม่ได้ อาจจะยังรู้สึกว่ามีห่วงหรืออาจจะยังมีความรู้สึกว่าอยากหวนไปหาคนรักเก่าอยู่เสมอทำให้ไม่เปิดใจกับคนรักใหม่ในช่วงนี้ ช่วงนี้แม้ว่าบางคนอาจจะตัดใจได้แล้ว หรือว่า อาจจะมีคนคบหาใหม่ก็อยากให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความเจ้าชู้ของคนที่เข้ามาว่าเขาเป็นคนที่เป็นคนโสดจริงหรือเปล่าสำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อยากจะบอกว่าช่วงนี้คุณมีความเป็นห่วงเป็นใยเอื้ออาทรซึ่งกันและกันแต่อาจจะมีอารมณ์โมโหกันบ้างอาจจะมีการปะทะกันบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะมีการใช้อารมณ์ในการพูดคุยกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วพวกคุณก็ยังมีความรักความเอื้ออาทรต่อกันพยายามเอาน้ำเย็นเข้าลูบระหว่างคุณหรือว่าคู่ของคุณจะประคับประคองความรักและความสัมพันธ์ของคุณนั้นให้ยืดยาวต่อไปได้อย่างไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน